รถด่วนพิเศษขบวนที่ 9 นะครับผม กรุงเทพไปทางเชียงใหม่ อุตราวิถีนะฮะ รถจักรวันนี้เป็นฮิตาชินะครับผม 4517 นะฮะ ก็ออกจากสถานี กรุงเทพตรงเวลานะครับ ชมภายในริ้วขบวนกันด้วยนะฮะผู้โดยสาร ไม่ค่อยเยอะนะครับผม ก็ตอนนี้ใช้เป็นริ้วขบวนจริงๆนะฮะ ไม่ได้ใช้ริ้วสำรองแล้วนะครับผมเพราะตอนนี้ขบวนที่25หนองคายก็กลับมาวิ่งแล้ว จึงไม่มีริ้วสำรองแล้วนะครับผม ริ้วสำรองที่ว่านี้จะมีกี่ตู้ก็เป็นริ้ว8ตู้ของสายหนองคายนะฮะ ดูช่วงหลังนะครับช่วงหลังดูผู้โดยสารน่าจะเยอะนะฮะ ก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการซื้อขายตั๋วนะครับการจัดวางระบบ ว่าตู้ไหน หน้าหลังควรคนจะเยอะในช่วงไหนนะฮะ ก็เพื่อสำรองในระหว่างทางด้วยนะครับ สถานีต่อไปจอดสถานีสามเสนบางซื่อนะครับผม บางเขนหลักสี่ดอนเมืองนะฮะหลังวันที่23นี้ ขบวนนี้จะไปวิ่งที่สถานีกลางนะครับผม ก็มาถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ก่อนที่จะ ย้ายไปนู่นนะฮะ ก็นี่เป็นบรรยากาศ ในช่วงค่ำคืนนะครับผม ท้ายดีนะครับท้ายดี มีคนถ่ายวิดีโอตอนออกจากสถานีด้วยนะฮะ ก็23นี้เจอกันที่ สถานีกลางนะครับ